เอาสวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยวมาดูหน่อยสิรถใครมาบีบแตรเรียกเรา เอารถอะไรทำไมน้อยแท้ ฮะ โอ้ รถใครจ้าบแท้ โอ้ มาด้า แฟมิลี่ ป้าดพี่น้อง โอ้ รถใครครับนี่ แม่ เอ้า ทำไมมารถนี้พี่ตี๋เล็ก
เปลี่ยนบรรยากาศ
ป้าดพี่น้องเอ้ย ตี๋เล็กสายมัน โอ้
เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย
ให้ผมเจอคันนี้ไหมนะผมจับทำอีแตนหมดนะ <laughs> โอ้โห
โอ้เสี่ยหนุ่ยจะมาถ่ายรถคูโบต้าใช่ไหม
ถ่ายแล้วว่าจะไปรถสายันหน่อย
ไหนอยู่ไหน
นี่ตรงนี้พี่จะไปไหน
ผมมาจาก ดูรถหกล้อไปซ่อมอยู่
นี่เดี๋ยวไปดูรถสายันด้วยกัน
เดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อนรถสายันไปทางไหน
พอ ไม่รู้ไปหรือยังนะ เอาเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยรถคันนี้ยังไงมายังไงเป็นยังไงอะไรยังไง
รถคันนี้บอก ก็เป็นสมาชิกใหม่
อ๋อสมาชิกใหม่
ใช่ครับชื่อว่าเจ้าโชคมั่งมีซุปเปอร์จิ๋ว
ป๊าดมีซูเปอร์จิ๋วด้วยนี่
<laughs>
<laughs> โชคมังมีซูเปอร์จิ๋วตัวนี้ จัดมาเท่าไหร่พี่
นี่ รวมๆแล้ว ทั้งอุปกรณ์ทั้ง นี่จะไม่เสร็จนะ ผมก็จะทำตัวนี้ต่อ
ทำตัวไหนอีก
ขั้นตอนต่อไปก็จะทำแม็ก
แม็ก
ต้องใส่แม็ก
โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้ดูรวมๆแล้ว ยังขัดตาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าได้แม็กนี่แจ๋วเลย
เสี่ยหนุ่ยว่าไหม ใส่แม็กปั๊บ ก็จะติดเครื่องเสียงรายการต่อไป
โอ้
พอติดเครื่องเสียงปั๊บ
ครับ
ก็จะหุ้มภายใน VIP
คุมภายใน VIP
ครับผม
ตอนนี้ภายในยังไม่ VIP ใช่ไหม
นี่ภายในก็ยังโล่งๆอยู่ตอนนี้
โอ้โห เออสวยดีพี่ แต่งแบบนี้แจ๋วเลยนะ มันดูคลาสสิกนะรถนี้เนาะ กลายเป็นคลาสสิกแล้ว
ใช่
เอ้า
ก็ทำสีทำแต่ตกแต่งทุกอย่างก็คือช่างนกเป็นคนจัดการ
พี่นกไอพี่ชาย
พี่นกพี่ชายสาวนุ่น
สาวนุ่นนี่นะ
ใช่ครับ
เออ อายะ
เยี่ยมไหม
<laughs> แจ่มเลยอ่ะ
ถูกใจมากเลย
เท่าไหร่พี่ เอายังไม่ตกแต่งเอาคันนี้มา
ทั้ง เอาคันนี้มาบ่มาถึงบ้านโอนต่อภาษีขาด ก็ตกไป50,000พอดี
50,000อ๋อ โอ้โห ตอนเอามาเนี่ยสภาพเป็นยังไง
ตอนเอามามันเป็นสีเทา
สีเทาครับ
ครับ
แล้วก็มาทำ
เป็นสีเทาก็มีมันก็มีสีแตกสีอะไรบ้างนี่ช่วงท้าย
ครับ
ช่วงนี้สีจะแตกหมดเลย
อืม
แต่มันก็จะเป็นกันชนเดิมข้างหน้าก็จะเป็นกันชน
กันชนเดิม อันนี้เดิมไหมพี่เดิมมาไหม
ไม่ตัวนี้ทำ
ทำมา
ครับไอเรดนี่ช่างนกจัดให้ทั้งหมดเลย
อ๋อ โอ้โห ช่างนกครับผมอันนี้ก็ช่างนกไหม
ใช่ครับ
พวกคอกพวกอะไร
ตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ โลปิเนียมลายไม้นี่
อ๋อเป็น
ข้างในนี่
อลูมิเนียมเหรอ
ไม่ใช่ไม้เลยนี่
อลูมิเนียมลายไม้
ครับ
อู้
คนสงสัยว่าแต่เป็นไม้เลย
เอ้า เรานึกว่าเป็นไม้เลยพี่
ใช่
ย่า ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับสนิม
แต่วันนี้
หืม
ข้างหลังกระบะก็จะรกหน่อยเพราะว่าเป็นรถส่งอะไร
อ่า อ่าโอ้ส่งอะไร
นี่อะไรเก่า
เออ
ไอ้ลูกปืนคาร์ด ลูกปืนคาร์ดลูกปืนตีนผี
อืม
ลูกปืนปลายเกียร์แล้วก็คาร์ดเปลี่ยนยกชุดเลย
อ่ะ อันนี้เปลี่ยนหมดเลย
ไม่ของหกล้อ
รถดำอ๋อแต่ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนพร้อมใช้เลยเอามาเนี่ย
ใช่วิ่งนี่โอ้โหเป็นร้อยเลย
โอ
ป้ายแด้งยังขอแซงเลยบอกไว้ก่อน
นี่นะ <laughs> โอ้แจ๋วอ่ะ อือ เอ้ามีอะไรมาอีกอ่ะ
มีเครื่องเดิม
อ่า
โดบก่อนโดบก่อน
เอา โอ้โหพี่ขอบคุณมากครับนี่ครับ
ถังนี้ก็มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลย
ใครชอบแบบไหนก็หยิบได้เลยก็คือ
โอ้โห
ไม่มีขายแจกฟรี
แจกฟรีอีก
ทุกคนสามารถกินได้
นี่ โอ้โห ผมว่าจะซื้อไอ้แบบนี้แหละเท่าไหร่เนี่ยไปซื้อแค่ถังโฟมมาใส่
ถังนี้1,000
นี่1,000
ครับ
อ๋อ แล้วเจ๊
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ผม ที่แรกผมกะว่าจะมา ถ่ายคลิปเล่นๆนอน
อืม
ชมมันทำคลิปบรรยากาศชมทุ่งแต่ที่ไหนได้มา
อ๋อ
ไปขึ้นขับหกล้อ
<laughs>
อ้าวพอเหยียบคลัตช์ไปปุ๊บรถมันจะดับ
หกล้อ
ใช่ก็เลยรู้เลย
หกล้อวิ่งที่ไหน
วิ่งอยู่นี่กับเสียแม็ก
อ๋อครับครับ
แต่ว่าตอนนี้รถแมคโครเขาบอกว่า ทำงานชั่วโมงอยู่แถวนี้แหละ
อืม
ถ้ามาจากกระสัง
อืมเอา
เขาบอกเลยซุ้มประตูไปเนี่ยก็จะเห็นเลย
อ๋อนี่ครับ ตี๋เล็กสายมัน
พอดีมาเจอเสียหนุ่ยพอดีก็เลย
ไป เดี๋ยวมาคุยต่อเผื่อ FC มาด้าเขาชอบ เอามาก็มาแต่งเพิ่มทำคอก เป็นเลด
ใช่ครับทำหมดเลยครับตัวนี้
สวยงามนะครับผม
ตัวนี้
กันชนเลด
ข้างบน
บน งบเท่าไหร่พี่ถ้าให้ช่างนกทำ
30,200
30,200เนี่ย
แล้วก็ให้ค่าขนมหลานไปอีก300 บาท
อ๋อ
ให้ติปไปถ้าช่างนกทำถูกใจ
อันนี้คือรถเอามา50,000กว่า
50,000พอดีแหละมันไม่ถึง 50,000แหละมันรวมค่ารถขึ้นรถสไลด์มา
50,000 จากไหนสั่งที่ไหน
จากอยุธยา
อ๋อ
ขึ้นรถสไลด์มา
แล้วก็มาทำสีเอง
ช่างนกทำสี
พี่นกทำสีให้
แล้วก็ชุดแต่งเนี่ย
พร้อมสีเลย
ใช่ 30,200
30,000อันนี้เป็นสีอะไร
อันนี้เหลืองเลมอน
มะนาวไหม อ๋อ
ถ้าเราจอดในร่มปุ๊บมันจะออกเขียวเยอะ
ถ้าโดนแดด
ถ้าโดนแดดมันจะออกเหลือง
มันก็จะออร่าเลยโอ้ สวยสวยแม่เหลือแต่แม็กอย่างเดียวเนาะเหมือนที่พี่ว่าแหละ
เหลือแต่แม็ก
ตัวนี้เครื่องยนต์อะไร
ตัวนี้เป็นเครื่อง
เอาเดี๋ยวดูเครื่องยนต์หน่อย
1,400
เครื่องเท่าไหร่นะ
เครื่อง 1,400
1,400โอ้เอามาดูครับ
มาหน้า 1,400
กี่เกียร์
5 เกียร์วิ่งดี
โอ้โหถ้าได้6เกียร์นี่ไม่ใช่มันจะ
เหยียบเป็นร้อย
นี่นะ ใช้น้ำมันอะไร
เบนซินแต่ว่าตอนนี้
เบนซิน
คือถ้ากลับไปบ้านรอบนี้จะจอดก่อนให้น้ำมันลงมาสัก30 บาทก่อน
โอ้ <laughs> พี่แต่ว่า
ตอนนี้38 บาทกว่า ไม่ไหว
เวลาขับออกงานก็โอเคนะ
ถ้าไปสายบุญนี่จะเอาคันนี้เลยไป
คลาสสิก คลาสสิกมากเลย ต่อเทเลอร์หน่อยใส่ที่พ่วงเทเลอร์หน่อย <laughs> เป็นเทเลอร์สักตัวหนึ่งสีมะนาวโอ้สวยเลยครับ
เดี๋ยวฟังเสียงนิดนึง
เอาเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยครับผม โอ้
ง่ายติดง่าย
สตาร์ทง่ายด้วย เสียงเงียบกริบเลยครับพี่น้อง
ขับตามหลังมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไม่รู้ว่ามีรถข้างหลัง
เงียบเนาะ
ครับ
นึกว่ารถไฟฟ้า
ต้องเปิดแต่เอา
<laughs> โอ้โหสวยครับสวยเอาใครที่ชอบ แนวคลาสสิกคลาสสิกก็ ดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้ครับผม มาสด้าแฟมิลี่เนาะ
ใช่ครับ 1,400
1,400 5 เกียร์นะครับ5 เกียร์
5 เกียร์ 5 ขอ
แล้วก็ตกแต่ง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหลังคาเลสใช่ไหม
กระเช้า
กระเช้ากระเช้านะครับสามารถวางกระเป๋าวางอะไรได้
ตัวนี้ สติ๊กเกอร์ตัวนี้แกะออกมาจากเจ้าออมทรัพย์รถเก๋งผม
อ๋อนี่นะ
เสียหนุ่ยน่าจะจำได้
อ๋อ แล้วถ้า ทำได้สวยเนาะพี่เนาะ
ก็แกะค่อยๆแกะเอาไดร์เป่าผม
<laughs> แกะใส่นี่ใช่ไหม
แกะแล้วก็เอามาแปะแล้วก็เอาไดร์เป่าผม
ปาด
ประมาณ2 ชั่วโมงแหละ
โอ้สวยสวยสวย เอ้ารีบถ่ายนะเดี๋ยว จะเสร็จแล้ว
เนี่ยพอปิดแล้วเงียบเลยไหม
นี่ครับ โอ้โหเอากดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยพี่ นี่โอ้ <laughs> โอ้โห ชอบเลยครับชอบเลยนะ FC Mazda ก็ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยครับผม คันนี้ของพี่ตี๋เล็กสายมัน นะ พี่ชาย อยู่ในวงการ รถแต่งรถดำรถแมคโครรถโอ้รถทุกชนิดเลย เอาติดตามผลงานได้ที่
YouTube แล้วก็ ทางเพจ Facebook นะครับตี๋เล็กสายมัน V2 นะทางเพจ YouTube ก็ตี๋เล็กสายมันธรรมดา
เอา ติดตามผลงานของพี่ก็ได้และคันนี้
ติดตามไม่ติดตามไม่เป็นไรครับขอแค่ดูครับ
<laughs> เอาแล้วก็ทีนี้คันนี้ก็จะอัปเดต ในช่องเรื่อยๆ
ใช่
ติดตามคันนี้เลย
รายการต่อไปแม็ก
แม็กครับผมแม็กนี่ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเครื่องเสียงว่าจะใส่เต็มนี่แหละ
เครื่องเสียง โอ
กะว่า
้
เวลาออกงานปุ๊บเราจะเอาโคโยตี้ไปด้วย
ได้เลย <laughs> โอ้โห
เอาไว้ให้เต้นกันกระจุยกระจายไปเลย
คัสซีอะไรยังสวยเนาะ
สวยครับสวย
คัสซียังสวยครับ ตัวนี้ พร้อมทะเบียนพร้อมโอนเลยนะยัง
โอนแล้วโอนไม่ชื่อผม
โอนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ไปไหนก็ได้สบายเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ ถ้ามีคนอยากจะเช่าออกงานออกพรีเซนเตอร์ออกรายการได้ไหม
ได้เลยครับ
เบอร์โทร
092
092
792
792
4701ครับผม
4701ครับผมเอาไปออกรายการออกเล่นละครเล่นหนังเล่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คันนี้ครับผมอ้าวโอเคครับผมคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณพี่มากครับ ยังไงก็ ติดตามกันนะครับผมช่องตี๋เล็กสายมันนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมช่องน้องใหม่ด้วยเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับผมเอาคลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ